ดีนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับโนนประตูห้าวันนี้เราอยู่สนามบ้านดอนตะงูนะครับ มาดูนัก แข่งนะครับ ทยอยกันขนรถมานะครับ วันนี้
พร้อมแล้วป่ะโนต
โอ้ยเอาเลยพี่สิกลับเลยเบื้อนี่ มันมืดมันขี่มาได้เลยฝุ่นล่ะ ฝุ่นขี่มาได้ละโอ้โหมือกองนะครับ จันมดนะครับ
จานมอส ดับเบิลยู วาย
น่าจะเลิกแล้วล่ะครับ น่าจะเลิกเรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่เหลือแต่คลองค้างคลองค้าง
<laughs>
เลิกเลิกมาเป็นรุ่นนี้
เลิกตีกลอง
ไม่ใช่ไปตีกลองกันได้ตัวแรงเนี่ย
<laughs> บ่เอาบ่
เล่นอยู่พันนา
โอ้ว่าไม่มาได้ นี่จะเป็นทีมงานช่างตั้มนะครับ โอ้ทีมงานช่างตั้มนะครับ ว่า น่าจะรถเป็นโกดังนะครับมีแต่นักแข่งนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ส่วนมากจะเป็น ซี อาร์ เอฟ นะครับบังลมนะครับ ซุปเปอร์คัพบังลม ทยอยก็ลดลงแล้วนะครับ ซ้อมเยอะก็ฝุ่นนะครับวันนี้ ขนาดรดน้ำสนามแล้วนะครับ ลงหลายๆคันก็ฝุ่น เอาเรื่องอยู่ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ